สวัสดีค่ะ อยู่กับย่าอาชินะคะ นกนกยูง จ้า
ยังน้ำตาขึ้นไหลย่อยๆอ่าตัวเช็ดเอาแม่น้ำตานะ
เห็นน้องไหมนี่ เห็นไหมน้องอ่ะ
อ่ะหอมแก้มน้องได้ไหม
เออ จ้า โอ้ยอยู่ในอยู่ในคลิปบ่คือว่าใหญ่เนาะบัดอยู่ในพอน้อย
หอมแก้มน้องหน่อย หอมแก้มน้ำดาวหน่อย เดี๋ยวหอมแก้มน้ำดาวหน่อย
อ่า
หอมแก้มน้ำดาวหน่อย
<laughs>
เอาเลยนี่นี่หอมแก้มน้องหน่อย
เออ
น้องชื่ออะไร
นัดดาวบ่น้องน้องนัดดาวบ่ลูก
นับดาว อยู่อยู่บ้านมะนาวนับตัง
อ่า เออ
อันนี้นับดาว อันนี้นับอะไรนี่นับอะไร นับวันจะไม่มีคนด
อาป้ายังมีออกูมาบ่
ฮะ
ป้ายังมีออกมาบ่
เออ
บ่
น้องนับดาวบอก
นับดาว
น้องนัดดาวกี่เดือนแล้วนกยูง
สามเดือนแล้วค่ะเอาเห
สามเดือนแล้ว
เอาสามเดือนแล้ว
เหมือน
คือบ่ขาวคือแม่
แม่ก็แบบนี้แหละตอนน้อย
นอนน้อยๆนะบ่บัดเดียวมาแล้ว
อืม
แบบนี้เลยเหรอ
ขาว โอ้
เออเหมือนพ่อเขาต้น
อืม
ฮะ ยังยังไม่ได้เอาใส่ใส่โครงกระดูกกลับไปนั่น
นี่น้อยน้องมาลูก
ใส่เลยครับใส่ฝั่งเดียวเด้อไก่เด้อ ฝั่งไหนที่ใส่ซี่โครงไก่ฝั่งไหน ริมริมข้างในที่ใส่ซี่โครงไก่อ่ะ
โอ้ ให้พี่ให้น้องดู
ไออีกอีกฝั่งนึงเอาแค่ซุปหมู
ให้น้องดู
อีกฝั่งนึงเอาแค่ซุปกระดูกหมูฝั่งนี้
นอน
อ่าฝั่งนู้นใช่ใส่ฝั่งนู้นแหละ
ตามตูดเลยทีนี้
เอาตามเลย
ตามตูแล้วให้น้องดู
ให้มันเพราะว่าพี่รอมเขาบอกว่า มันดูเหมือนมีมันแต่ไม่กินมันเออก็เลยงั้นเอาใส่ฝั่ง
ให้น้องดู
ให้น้องดู
นู้น แยกให้เขา
อ่าเออ
ให้น้อง
ให้น้องให้น้องดู ให้น้องดู คนตัวเล็กแล้วพี่น้ำมนต์อุ้ม
ใส่ชุดสีชมพูเลย
<laughs>
แม่ชอบเด้สีชมพู
ว่า <laughs> แม่
อ๋อ ว่าแม่ลูกมากบ่
<laughs>
ตะใส่ใส่ชุดตามใจแม่
เออ
เอาพี่ระบาลางไป
ตามใจแม่
มีได้ปิดแล้วของเจเองว่าสิ
ไปส่งกันนะปะไปส่งกันแก้วนะกระล่างเครื่องเลย เราเข้าไปอยู่แล้ว
<laughs> เพิดขาย
น่าลูกเนาะ
มีค่อยว่าน่ะคือยาย
เออเนาะป้าเอ๋เจ้าอ่ะ
เออคือยายนี่คือยายคือเจ้า
ไอออนบ่
บ่
นี่ยายนี่
อุ้ยสมพรเนี่ยนะครับเนี่ย
อืม เออคือยายเจ้าเหลงบ่
ชื่อสมพรเนี่ยนะ
อาจจะสมพร
ชื่อสมพรเนี่ย
เออนั่นแหละ เออ คือยาย
อันนั้นป้าแตนน่ะ สมพร
ไม่ได้คือยายอ่อนยายอ่อนพัดเหล้าขาว
แต่งกับสมพร
อ่า
อีกคนหนึ่งเด้อีกคนหนึ่งเด้
ยายอ่อนเหล้าขาว
ฮะ
อีกคนหนึ่งเด้
คนใดอยู่ใส่
อืม
อยู่ใส่เนาะบัดนี้เนาะ
อ
เอาสมพรอีกคนหนึ่ง
ืม เบิ่งดูคลิปนะคือบักใหญ่นกยูง
ใส่เลยสมพร
ภาษาวะเพื่อภาษา
นะเด้
อ๋ออายอายอาย
ว่า
อ่าน
อืม
ไอเสือกับสมพร
อ้าวบอ
เออ สมพรเด้
สามสมพรเลย
ลุงเสือ
ตระกูลนี้สามสมพร
อืม <laughs>
ยาชีบ่อุ้มบ่
คือยายโอ
อุ้มเหลนอุ้มห้ลานบ่
คือยาย
บ่อุ้มเหลนบ่
คือยาย
เหลนได้นี่นะ
โอมเหลน
อืม ไม่มีใครอายุยืนได้ถึงโหลนเลยสักคนเลย
อืม
มากับลูกหลานเหลนนั่นเลย
เหลนลูกเหลนเหลน คือเมะคือเมะใหญ่
โหลนหรือยังพ่อโหลนหรือยังโหลน
คือเมะใหญ่
โหลนเลื่อนเลื่อนบ่
มีลูกหลานเหลนโลนก็หมดแล้วเนาะ
ลื่น
ลูกหลานเหลนโลนก็หมดแหละ
มันมาฮอดพี่ไปอายุฮอดวันนั้น
ฮอดเหลนเนาะเหลนโลนน่ะไม่เห็นดอกโลนไม่เห็น
จะมาได้แค่เหลนเออฮอดเหลน
อันอันนี้หลานหรือเหลนเนี่ย
หลาน
เหลนเหลน
เหลนเอาไปเหลนเจ้า
อันนี้เหลน
อันนี้เหลนแล้ว
น่ะเนาะ เหลนแล้วเหลนแล้ว
เป็นเหลนแล้วนะ
แต่อันนี้หลาน
หลานเออเหลนอันนี้น่ะ หลานเอออันนี้เหลน
เข้าสู่ตอนนี้ลุงช่างอุ้มเหลน
เหลน อ่ากระดาลูกนัดดาวพุ่นแล้วยังเป็นโลนนะ
เป็นหยังบาดนี่
เอา มาแต่สาวพุ่นบ่
เดี๋ยวไปล้างมือก่อน
มาบางชั่วโมงนึงนี่ละมาเมื่อกี้ละข้อยก็ลงมาคือเงยมาตั้งแห่งอยู่นี่
บ่
ลงมาตั้งแต่ เพิ่นมักเพิ่นมักนั่งท่านี่เด้
ตามไม่ใหญ่
เพิ่นมักจะท่าเมื่อกี้ละเออ
บ่
เออ เพิ่นมามักนอนหงายนะเพิ่นเพิ่นย่าเพิ่นได้นอนนั่นได้บ่นั่งตรงๆนั่งตรงๆ
เอาเอาเอาเบ๊ะแล้วเบ๊ะแล้ว
นั่งตรงอ่า
อ้าวคนนกยูง
อยู่นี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 ่
เอา เอาก็ให้ผู้หญิงอุ้มเนี่ย
อ่า
ให้ให้ให้
เอานี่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 
ป้าแตนอุ้มกับอะไรเด้ให้
ให้บ่
ให้
อันนี้มา
เออจะอยู่น้ำลุง
มา มา เบ้ยอืม
อืมผมดก
มาสมามาสมา
อืมจะอยู่น้ำลุง
มาสมา
เออจะอยู่น้ำลุง
โอ้ยเนาะ
ไปเจ้าไปเจ้า เขาอย่างนี้เขาจะเดินท่านี้
โอ้วี่แล้วลูก
เขาจะเดินท่านี้เขาจะเดินท่านี้
เอา
อ่า
เขาชอบท่านี้
มันจะอยู่ทางนี้
ภาษาก็มากับนกยูงบอก
ชอบท่านี้ท่านี้ไปเดินเดินเดินเที่ยวเดินเที่ยว
อย่าว่าโอ้รถนกยูง
เดินหายาจีดีเดินหายาจี
โอ้
อ่ะถ้ากินก๋วยเตี๋ยวสะก้อนยังมือ นอกก็ได้กินดอก
อันนี้ยายทวดแล้วนะเป็นยายทวดแล้วเจ้าเนาะ
เอาเถอะ กินก๋วยเตี๋ยว
ก็ยายทวดแล้วเนาะ
อ่าป้า
ฮะ
ป้า
ป้าทวดบ่มีบ่ป้าทวด
<laughs> เป็นป้า
โทษเราว่าเป็นยาย
อ๋อก็ต้องยายทวดหรือว่าเนาะ
อ่า อ่า
ฟังผู้หญิงเนาะ
ยังผู้ผู้ผู้ยายทวด
อืม
ยายทวด
อืมก็สำคัญละละเจ้าก็ได้ไปทำ
อ่ายายป้าเป็นป้า
เป็นตระกูลยายแล้วอืม
ของอัน น้ำแข็งใสตัวนี้
อยู่สงังอยู่เนาะ
จ้าของหนูเหรอ
เอาลงแล้วบ่
ด้าน
เงินแบงค์ร้อยติดเกินเอีย
นี่นะ หัวดำแบบนี้แหละ
อืมผมผมดำนี่แหละดีแล้วแหละ ผมดกขึ้นอันนั้นผม
อะไรก็
น้องนับดาว
ดกขึ้นแม้มันยังไม่
เออเราชื่อเขาเนาะ
อืม อืม
บ่เอาไปให้ยายออนเลี้ยงบ่เนาะ
ยายออนท่าเลี้ยงลูก
พี่สาวไหนอีก
นั่น
เอามาเทศมันบ่แม่นบ่
มายังแล้ว เออ มากำลัง
ว้า ยังทันเห็ดบ่นั่นนี่นะ จะ
<laughs> เหยาะหลาน
จะ จะตาวาลงตาวาลงอยู่นะโอ้ย
ไม่ใช่ง่วงแล้วบ้าง
เออง่วงง่วง
อืม
ตาวาลงตาวาลง
อืม เหมือนแอดมินแอดมินก็ง่วงแล้วเมื่อกี้นี่
เออ ถ้าเอียออกแล้วมันก็ยังนอนเลยง่อย ง่วงเนี่ยถึงเวลาเขาเด้
อืม
ขอบคุณมาก
กินแล้วก็นอนกินแล้วนอน
เหมือนก็มาเยี่ยม
นอนก็จะเอาขึ้นรถผมเลยมั้งสตาร์ทรถให้ไปแล้ว
เอาอันนั้นมาร้อยหูมา
อ๋อ แล้วมัน
ล้อยูมันก็นอนเลยบ่นกยูง
อืม รออยู่ใช่ไหม จะไปนอน ง่วงแล้ว
มาต่างนัดดาว น้องนัดดาว น้องนัดดาวน้องนัดดาวจ้า นัดดาวจ้า
โอ้ เห็นน้ำต่ำนะหน้าหลานเป็นเงื่อนแต่หน้าผู้ใหญ่อะไรเนี่ยเอาหน้าหลานนี่เออ
เอาถ้าเด็กน้อยหลายพอเขาบอก
เอาบัดนี้
อืม เอ้ยหู
ถ่ายภาพซื่อๆเนาะบ่แม่นภาพเคลื่อนไหวภาพเคลื่อนไหวก็มีผู้ใหญ่นำ
หูแท้ มา เออเออคือยายนะคือยายเรามานำ
อืม
คือมิคือเมโทษ
โอ้ยสีผิวแม้ตอนยังนอนก็แบบนี้ติ
อืม
อ่าแต่ยังน้อยนั่นนี้บ่นกยูง
เขาเขาต้องยิ่งเป็นทีละ
บัดเยอะมากละขาวเออ
ขาตอนโต นับต่างพอตอนยังน้อยพัดขาว
โอ้เป็นปีนอนบ่ปียน
อืม เออมันได้อันนี้เบโยก
อืมเตียงนอนเคลื่อนที่
<laughs>
พัดลมถึงบ่แล้วนี่เขาบ่นั่งโต๊ะดิ เขาบ่นั่งอยู่โต๊ะดิ
อืม
โอ้โต๊ะพี่มันเห็น โต๊ะดีที่ต้อง
อืมแล้วก็ล็อกไว้ค่ะลุง
ถ่ายคลิปเลย
มาโลก มาจ้า
อืม
เป็นร้อนนี่แหละอันนี้
เอาไปนอนอยู่พุ่นแล้วห้องแอร์น้ำปะแตนพูน
เดี๋ยวเดี๋ยวมันรับยังอุ้มไปก็ได้
นี่แหละบรรยากาศดีค่ะ
เนาะ
รับยังโยนไปก็ได้
บรรยากาศดี
เยอะอยู่ บ่ค่อยฮ้อนปานใดนะ
นอนอยู่วะ
เป็นห้องแอร์ก็เย็นงัดมันก็แต่มันจะเปิดเย็นเย็นก็ได้ดอกเย็นมันเลยนี่คือ
เออ
เออนั่นแหละนอนอยู่แต่หัน
อยู่บ้านก็นอนแต่ห้อง
รับยังเอาไปห่างก็ได้
อืม นอนแล้วล่ะ
คนละนอนเธออยู่ สินอนแล้วเหรอลูก
นอนเถอะ
อยู่ไปอยู่มา
ตาบานเท่านั้น
มาลองเว้ง
เอา
อืม
รับ
อืม
เคยนอนแบบนี้บ่โยม
ตาไปเลย
เฮ้
เคยนอนแบบนี้บ่
เออมันกลางเว้นเมื่อกันนอนแบบนี้นอนบางเนี่ยก็
อืม
สบายเนาะ
ที่นอนพร้อม
เออ
นอนสิละหมอน
บ่ต้องนอนเรียงอ่ะ
เต็มแล้ว เต็มอู้แล้ว
เต็มเอา <laughs> สามเดือน
หมอนห้องพ่อเด้มีบ่
บ่บ่ได้เอามา
เออ
ป้าเต็มรถเร็ว
สำคัญละหมอนห้องพ่อเด้อต้องใส่ตลอดก่อนนอน
<laughs>
เดี๋ยวสมองตัวนี้มันดี สมองตัวนี้มันจะ